มากเลยจ้ะทุกคน ดู ดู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  นี่ ท่านี้กระดกจ้ะ นี่ โอ้โหเพื่อนๆ ดูเลยนะ โอ้โห
เพื่อนดูเลยนี่
เป็นแนวเลยลูก อยากให้เห็นว่าเขาติดจ้ะเขาติดนี่ ติดจ้ะติด สวัสดีจ้า เราก็เลิกงานเย็น <laughs> เหมือนเดิม ขอเลาะดูบลูเบอร์รี่เห็นไหมคะ ไม่มีเวลาเข้าป่าเลยจ้า นี่เอาป่าข้างทางแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งจ้า เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าบลูเบอร์รี่สุกหรือยัง หรือว่าโตยังนะคะ ไปดูบลูเบอร์รี่ด้วยกันเลยจ้า แล้วก็จะหาเลาะดูหญ้าหวานด้วยไม่แน่ใจว่าทางนี้มีหรือเปล่านะจ๊ะ พาเพื่อนๆเดินมาทางนี้เลยนะคะ มาลุ้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวอีก2 วัน ช่วงนี้ฝนน่าจะตกจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูในป่า ที่เราเคยพาไปเนาะ นี่เราพาดูบลูเบอร์รี่ที่อยู่แถวแถวข้างทางก่อนนะ นี่จ้า เพื่อนเห็นลูกอยู่ใช่ไหมคะ ติดอยู่นะคะบลูเบอร์รี่จ้ะ ติดดีอยู่จ้า แล้วก็ฝนก็จะลงแล้วว่าเป็นข่าวดีมากเลย เพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้เอามือจับให้ดูเลย ใส่ถุงมือแล้ว นี่จ้า ทุกคน ดูเลย ติดนะคะ ดกอยู่ ดกตามที่เราให้ดูคราวนั้นเลย อันนี้เราก็เคยพามาดูดอกนะ เนี่ยจ้ะ แล้วเขาติดหมดเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย ไม่ได้นับลูกนะ <laughs> เห็นไหมคะ ยุงกัด <laughs> ให้เพื่อนๆดู นี่จ้ะ กลับหัวหน่อยนะ มีลูกจ้ะ ดกอยู่จ้า เขายังเล็กอยู่แต่ว่าดกจ้า ป่าตรงนี้โอเคอยู่นะ นี่เพื่อนๆ นี่จ้ะ ตรงนี้เราเคยให้ดูดอก ดกค่ะ ดกค่ะเนี่ย ลูกก็ดกจ้ะ แต่ยังเล็กอยู่นะ เราไม่แน่ใจระยะเวลาการเจริญเติบโตเท่าไหร่นะ ต้องไปศึกษาดู นี่จ้ะ เขียวเต็มเลย นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ ติดจ้ะ ติดเพื่อนๆ แต่ฝนต้องมานะ ยุงก็เริ่มจะมากินเราแล้ว โอ้โห นี่เพื่อนๆดูดิ ต้นนี้นี่ โอ้โหนะ ยุง เพื่อนๆนี่เยอะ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  โอ้ยอยากให้เห็น นี่ เยอะจริงๆ ยิ่งนะนี่ เพื่อนดูเลย อันนี้จับให้ดูเลยดีกว่าไหม ดกมากเลยอันเนี้ย เพื่อนๆดูดิ นี่ มากเลยจ้ะทุกคน ดู ดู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  นี่ ท่านี้กระดกจ้ะ นี่ โอ้นี่ ติดค่ะเนี่ย ติดทุกคนดูนี่ ติดจ้ะ นี่จะเก็บให้มันมีใบเยอะเนาะ ติดจ้ะ ติด แต่ยังเล็กอยู่จ้าแถวนี้นะ เนอะ ต้นเตี้ยๆดกทุกต้นเลยดูแล้วเพื่อน
ดกนะ
นี่อันนี้ก็ติดนะนี่ นี่อีก นี่จ้ะติดจ้ะติดติด ดูยากเลยเนาะนี่เห็นไหมคะดูเลยนี่ เราอยากให้เห็นว่าเขาติดจ้ะเขาติดนี่ติดติดจ้ะติดนี่ นี่ ติดจ้า ดูใกล้ๆเนาะนี่ยังเล็กอยู่เลย แถวนี้แถวที่เขตที่เราอยู่ยังไม่โตนะคะนี่เยอะอยู่นะจ๊ะติดด้วย เห็นแล้วสะออนเลยจ้ะ เราหวังว่ามันจะติดทุกที่นะ เราดูตรงนี้มาแล้วใช่ไหมคะเราจะมาดูฝั่งนี้บ้างนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีเยอะจ้ะบลูเบอรี่ก็จะมีทั่วไปตามป่าเลยจ้ะนี่เราให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ มาดูใกล้ๆเลยจ้ะ อันนี้เป็นลูก ลิงงอนหรือว่าลูกแดงที่เพื่อนๆเรียกกันนะ ผลไม้ป่าลูกแดงๆอะจ้ะ เขาก็เพิ่งออกติดลูกเนาะ ติดลูกช้าอยู่นะเราก็ดูไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าบลูเบอรี่อ่ะ ดูดิตรงนี้ร้อนจัด <laughs> ตรงนี้ร้อนจัดมีลูกผสมกันเลยเพื่อนๆดูดิ <laughs> ระหว่างเขียวกับระหว่างที่จะสุก <laughs> มันกำลังโตจ้ะยังไม่สุกเรากินแล้วเปรี้ยว จ้ะ มาเราก็ให้ดูทั่วๆเนาะในเขตที่ใกล้ๆเราเนี่ยมีลูกเขียวๆเห็นไหมคะเนี่ย เขามีลูกเขียวๆอยู่จ้ะ เขียวให้ดูเลยจ้ะ ติดจะติดแต่ว่าลูกยังเขียวอยู่เลยเพื่อนๆดูดิเพิ่งจะติดเองเขตที่เราอยู่เนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆนี่อุ้ยติดเยอะอยู่นะคะนี่ สะออนเลยจ้ะ เขียวไปหมดเลยใบเบยลูก จุจุอยู่คนเดียว <laughs> มันเขียวไปหมดเลยมันเขียวทั้งใบทั้งลูกเลยอะจ้า เนี่ยมันติดเยอะอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวมดก็เยอะด้วยนะเราก็ไม่อยากลุยเท่าไหร่เลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย แต่อยากให้ดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่จ้ะ เขามีลูกนะคะเขียวๆเนี่ยมันเขียวๆอาจารย์ดูยากอยู่นะทั้งใบทั้งลูกเขียวไปหมดเลย เนี่ยเพื่อนๆ เขามีลูกนะจ๊ะ ติดเยอะอยู่จ้า เนี่ย เราหาเวลาอยู่เราจะพาเพื่อนๆไปดูตรงที่เราไปดูที่มีทะเลอะจ้ะ ตรงนู้นก็ดกมากๆเลยเหมือนกัน เนี่ยติดลูกหมดเลยจ้ะ ติดลูกหมดเลยอันนี้ก็ติดข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยต้นนี้ก็ติดเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่ เพื่อนค่ะติดจ้ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเป็นคนเก็บบลูเบอรี่เราอาจจะไม่โชว์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะ <laughs> ล้อเล่นจ้ะ เราไม่ได้เก็บบลูเบอรี่ขายจ้ะ เก็บไม่ไหวงานเก็บบลูเบอรี่บอกตรงเลยนะว่า ต้องเป็นคนเก่งมากๆนะเก็บบลูเบอรี่อะจ้า ตรงนี้มันร้อนจัดนะจ๊ะทุกคนดูสิเขาร้อนจัดแล้วก็ลูกบลูเบอรี่เยอะมากเลยดูดิ มันจะสุกก่อนหามแล้วจ้ะดูดิ ตรงนี้โดนแดดตรงๆแล้วฝนไม่มาไงเดี๋ยวฝนจะมาแล้วจ้ะนี่อุ้ยดกๆจ้ะลูกเขียวๆเต็มเลย นี่ ตื่นเต้น <laughs> ทำไมตื่นเต้นล่ะ <laughs> เพื่อนๆดู ดูสิดู
ดูต้น
ต้นนี้ นี่ ดกกระดกแถวที่เราอยู่เนี่ยเราไม่การันตี 100% นะแต่ว่าเฉพาะที่เราสุ่มให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ย ไอ้นี่มันสุกก่อนหามนะว่าแดดมันเผาอะจ้า โอ้ดูดิ ดูดิว้าย เยอะเยอะเยอะ นี่อีกหูนี่เพื่อนๆ <laughs> อยากให้เห็น นี่ดู สุกก่อนหามก็ไปเยอะเลย นี่อีกจ้าทุกคนโอ้ โอ้ยนู่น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 นี่คนตรงนี้โอ้ยตื่นเต้นสุกก่อนหามก็เยอะยังไม่สุกก็มี <laughs> มันยังไม่ถึงเวลาสุกมันสุกแล้วอะมันโดนแดดเผาจ้ะ เพื่อนดูดิโอ้ เยอะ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  เอา เราก็มุดอย่าเลย <laughs> นี่เพื่อนเพื่อนทุกคนดู อะไรจะดกขนาดนี้ตรงนี้นี่ ก็คือตรงที่ เราเคยให้ดูดอกแล้วจะติดหมดเลย แล้วก็ดกมากเลยเนี่ยเพื่อนๆดูดิอ่ะ นี่ถ้าสุกหมดนี่นะฝนจะตก 2-3 วันนี้นะคะดูดิ สุกวันนี้ย้อยห้อยระยะเลยนี่ อุ้ยนี่อีกอย่าเหยียบอย่าเหยียบนี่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 อู้ดูดิ เยอะมากเลยทุกคนนี่ ดูสิ นี่เฉพาะที่เราสุ่มให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าเราก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้เลยจ้า เจอก็ถ่ายให้ดูจ้า แบ่งปันกันเราไม่ได้เก็บเนาะ ก็เสียดายของเยอะเยอะเยอะอยู่จ้ะ เยอะอยู่จ้ะอู้นี่แค่สุ่มให้ดูเฉยเด้อ ทุกคนนี่มันสุกก่อนหามว่าแดดเผาแรงมากเลยตรงนี้ เพื่อนดูดิ ดูดิ สุกก่อนหามก็เยอะเลยจ้ะอู้ เยอะหลายหลายหลาย อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะคน ก็เป็นตัวอย่างที่เราให้ดูเนาะ เราจะให้ดูที่ติดถนนเลยนะ มาดูอีกนิดนึง อันนี้หลบอยู่ในมุมต้นไม้บังเห็นไหมคะ เขาจะยังสมบูรณ์อยู่ เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆดูนะ นี่เราให้เพื่อนๆดูสิ เขาดกจริงๆนะนี่ เราอย่างนี้ค่ะที่เราเคยมาถ่ายดอกตรงนี้ให้เพื่อนๆดู แล้วดอกแต่ที่เราถ่ายเนี่ยมันติดหมดเลยนะดูแล้วอะ แบบอ่อนมากเลยอะใครยังไม่เห็นลูกบลูเบอรี่อ่อนๆดูนะคะนี่ ดกจะดก อู้นะ ดกมากเลยจ้ะเราอยากรู้ว่ามันดก เยอะไหมตอนนี้ก็เป็นป่าบลูเบอรี่เตี้ยๆนะคะ เพื่อนๆคะดูดิเราไม่ได้มาถ่ายดอกให้ดูนะตอนนั้นแต่ว่าเพื่อนๆเห็นลูกไหม อยากให้เพื่อนๆดูลูกชัดๆนี่จ้ะ เห็นใช่ไหมคะนี่ ว่าเขาดกดกจ้าติด แล้วดูความสมบูรณ์ของต้นบลูเบอรี่นะคะ ปกติฝนไม่ตกเป็นเดือนเนี่ยน่าจะเหลืองแล้วก็แห้งแต่รากเขาเนี่ย มันยังมีความชุ่มชื้นของน้ำ ช่วงหิมะที่เราเล่าให้เพื่อนๆฟังอะนะคะ เยอะจะเยอะลูกเขาติดหมดเลยนะ อันนี้ชัดมากเลยจ้ะนี่ ดูต้นนี้นี่ ทุกคนดูดิ ลูกเยอะมากเลยจ้ะนี่ให้เพื่อนๆดูว่าลูกเยอะ นี่จ้ะเราใส่ถุงมือเพราะว่าเรากลัวตัวแมงนะ ตัวเห็บอะจ้ะ เราเคยเก็บบลูเบอรี่แล้วเอานิ้วมือเปล่าจับอะมันเกาะเลยนะ เกาะนิ้วเราเลยจ้ะ เพื่อนๆที่มาเก็บก็คงมีวิธีป้องกันอยู่มั้งคะ เขาคงแนะนำมาจ้ะก็ สะบัดขาบ่อยๆกระทืบเท้าบ่อยๆอะไรเงี้ยจ้ะ เวลาเข้าป่านะคะ สะบัดขาบ่อยๆกระทืบเท้าบ่อยๆสะบัดเสื้อบ่อยๆอะไรเงี้ยจ้ะเพราะตัวเขาเล็กเวลาเขาเกาะถ้าเราสะบัดหรือว่าปัดบ่อยๆก็อาจจะหลุดไปได้จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆดูโอ้ย เราละสะออนเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่อยๆนะคะจนถึงเขาสุกเลยจ้ะว่าเขายังคงติดอันนี้ไหมนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยตรงนี้เราไม่ได้ขึ้นมาถ่ายดอกเพื่อน
โอ้โฮให้ดูเลยนะ
ดูเลยนะโอ้โห เป็นแนวเลยลูกดกมากเลยจ้ะ นี่ ดูเลยจ้ะชัดๆลูกดกดกอู้ สะออนจริงๆเลยทุกคน เอาเป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะคะ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจนเขาสุกแล้วจ้า ก็ดูจังหวะเวลาด้วยจ้าช่วงที่เราไปเก็บเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้เก็บเห็ดสักเท่าไหร่ละอนาคตเรายังบอกไม่ได้จ้ะแต่เดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ